ตอนนี้ถ้านับคนไทยที่เดินทางกลับมาเนี่ยทยอยทยอยมาหลักสิบบ้างหลักร้อยบ้างนะก็จริงๆก็ยังไม่กี่ร้อยคนนะแต่ถ้าเกิดดูตัวเลขคนไทยที่อยู่ที่นู่นเนี่ยยังมีอีกหลักหลักหลายพันคนหรือว่าหลักหมื่นคนถ้านับภาพรวมทั้งอิสราเอลเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือการที่จะติดต่อสื่อสารกลับมายังบ้านเกิดหรือกลับมายังประเทศไทย
ค่ะ อืม
หรือการติดต่อสื่อสารในประเทศของอิสราเอลเองนะฮะตอนนี้มีภาคเอกชนมากมายครับไม่ว่าจะเป็น True Corp เองก็ยกระดับสนับสนุนการสื่อสารเต็มรูปแบบทั้ง ทรูมูฟ เอช ทั้ง ดี แท็ก เนี่ยการโทรในอิสราเอลก็ดีการส่ง เอส เอ็ม เอส ก็ดีหรือว่าการโทรกลับมายังครอบครัวในประเทศไทยบอกคนที่บ้านว่ายังมีความปลอดภัยก็โทรฟรีนะตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับทาง True Corporation นะครับได้ร่วมสนับสนุนภารกิจช่วยเหลือคนไทยในอิสราเอลด้วยการเปิดระบบให้ลูกค้า ทรูมูฟ เอช และก็ ดี แท็ก นะครับที่อยู่ที่อิสราเอลเนี่ยโทรศัพท์และก็ส่ง เอส เอ็ม เอส ได้ฟรีนะครับทั้งภายในอิสราเอลเองแล้วก็การโทรกลับมายังครอบครัวในประเทศไทยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับเพิ่มเติมจากมาตรการเร่งด่วนขั้นต้นที่อำนวยความสะดวกให้ทั้ง True Move และ ดี แท็ก เนี่ยที่ใช้ Roaming อยู่ในอิสราเอลสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือฉุกเฉินจากทางสถานทูตไทยณกรุงเทลอาวีฟได้รวมทั้ง call center ก็ได้นะครับโทรฟรีมาตั้งแต่ เจ็ด ตุลาคมแล้ว นอกจากนี้ยังประสานสถานทูตไทยในอิสราเอลเป็นสื่อกลางส่งข้อมูลข่าวสารผ่านระบบที่เรียกว่าเป็น เอส เอ็ม เอส Broadcast นะฮะเพื่อให้ผู้ใช้บริการที่อยู่ในอิสราเอลได้รับทราบข้อมูลและความเคลื่อนไหวที่เป็นประโยชน์และมีความจำเป็นสำหรับการตัดสินใจเพื่อความปลอดภัยของคนที่อยู่ในพื้นที่รวมทั้งสนับสนุนนะครับให้การสื่อสารระหว่างภาครัฐและผู้ที่ต้องการอพยพเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ที่ปลอดภัยเนี่ยสามารถติดต่อประสานงานพูดคุยกันได้อย่างราบรื่นและก็ทันการนะครับ